พี่เสือเราโดดแล้วผม พี่เสือเราโดดไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ยังไงซองเลมาซองเลมาเต็มจอหรือเปล่าจังหวะนี้วายก็มาอีกวายมาด้วยซองเลมา 1,000 คูณ
วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดี ด้วยนะครับผมมาแรกวันนี้อยู่ในเกมเสือเช่นเคยครับผมวันนี้เราจัดกันแบบโหดๆเลยผมทุน 175ครับผมแต่เราจัดกันเป็นตาละ10เลยครับผมเพื่อนการไม่เสียเวลาเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆด้วยนะครับตอนนี้จะรออะไรกันล่ะก็ไปกันเลยสิครับผมไป จัดกันเลยผมตาละ10ครับผมเรียกได้ว่าสุดจัดๆกันเลยผมจัดกันไปยาวๆผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะผมจังหวะนี้ส้มมา
Nice.
6.00 วายมาอีก
Nice.
วายมาอีกซองเลมาอีก เรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยผมแล้วก็จัดกันแบบต่อเนื่องครับผมจัดกันไปยาวๆวายเด้งเข้ามือพี่เสือมาอีกเรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ยังไงวายมาส้มมา212คูณ10ไปแล้วนะครับผม ไม้นี้เนี่ยเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันมาเลยนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนจัดกันมายาวๆเลยนะครับ โอ้โหจังหวะนี้ไง400กว่าแล้วผม400กว่าแล้วจังหวะนี้ไง500ก็มา500ก็มาผมจังหวะนี้จัดกันมายาวๆผม จัดกันมายาวๆจังหวะนี้ไง2120.00กันไปเลยนะครับ เรียกได้ว่าสุดจัดๆครับผมแม่จังหวะนี้ขออนุญาตจัดไปเลยผม ตาละ6 50ไปเลยผมตาละ50ไปก่อนเลยครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าจัดหนักจังหวะนี้ประทัดมาโอ้โห
Yeah.
150.00ครับผมวายเด้งมาอีก วายเด้งมาค่อนข้างตึงกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหจัดกันมายาวๆเลยนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนผมพี่เสือเราจังหวะนี้ยังไงโอ้โหแยกเขี้ยวมาประทัดมาอีก 50.00 50.0มาจังหวะนี้ไงพี่เสือเราโดดแล้วผม
Nice.
ซ้ายขวาซ้ายแล้วผมจังหวะนี้ซ้ายขวาซ้ายไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้พวงมณีมายังไงพวงมณีจะมาหรือไม่พวงมณีจะมาหรือไม่จังหวะนี้พวงมณีเต็มจอ1250คูณ10 1250คูณ10ไปเลยนะครับผมเรียกได้ว่าสุดจัดจัดจัดตึงๆกันเลยครับผมจังหวะนี้ 1,700 ไปโอ้โห 1,800 1,900ไปแล้ว 2,000 ไปแล้ว 2,000 ไปแล้วนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดจัดกันไปเลยนะครับจังหวะนี้ยังไง 2,000 3,000 ก็มาโอ้โหจังหวะนี้ 4,000 โอ้โหจังหวะนี้ไง 12,000 500ไปแล้วนะครับผม เรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับโอ้โหจังหวะนี้ผมขออนุญาตจัดไปเลยผม ตาละ100ไปเลยนะครับผมโอ้โหลุยครับ ตาละ100ไปเลยผมเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันไปเลยผมจังหวะนี้ยังไง จัดกันมายาวๆจังหวะนี้โอ้โหวายเด้งมาอีก วายเด้งมาส้มมาอีก 60.00 เรียกได้ว่าสุดจัดๆครับผม ส้มมายังไงจังหวะนี้วายเด้งมาอีก วายเด้งมาค่อนข้างตึงครับผมแล้วก็จัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนจัดกันไปยาวๆโอ้โหพี่เสือของเรายิ้มหวานมาส้มมาอีก
Nice.
60.00 ส้มมาอีก 60.00 จังหวะนี้ยังไงประทัดโอ้โหอั่งเปาไม่มาเลยทีเดียวผมเราก็จัดกันแบบต่อเนื่องจัดกันไปยาวๆเลยผมจังหวะนี้วายเด้งมาอีก
Yeah.
วายกับประทัดมาอีก260ครับผมโอ้โหส้มก็มา ส้มก็มาอย่างไงจังหวะนี้ก็จัดกันแบบต่อเนื่องไปเลยนะครับผม จัดกันไปยาวๆนะครับผมจังหวะนี้วายเด้งมาอีกพี่เสือเราทำหน้ายังไงพี่เสือเราโดดแล้วผม พี่เสือเราโดดไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้ยังไงซองเลมาซองเลมาเต็มจอหรือเปล่าจังหวะนี้วายก็มาอีกวายมาด้วยซองเลมา 1,000 คูณ 10ไป แล้วนี่ครับผม 1,000 คูณ 10ไปแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าสุดจัดจัดจัดตึงๆกันเลยจังหวะนี้ 3,000 ก็มา 4,000 ก็มาโอ้โหไหลมายาวๆ 4,600 4,700 4,800 4,900 5,000 ไปแล้วนะครับผม เรียกได้ว่าจัดมายาวๆ 5,900 ไปแล้ว 6,000 ไปแล้วยังไงโอ้โหจังหวะนี้ 7,000 8,000 10,000 ไป แล้วนะครับผม เรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยผมโอ้โหจังหวะนี้ผมขออนุญาตจัดไปเลยผม ตาละ200ไปเลยครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจัดตึงจัดกันโคตรโหดไปเลยครับผมจังหวะนี้ยังไงพี่เสือของเราไหลมาวายมาอีกโอ้โห2ตัววายมา2ตัวเรียกได้ว่าตื่นเต้นจัดๆเลยครับผมจังหวะนี้วายตัวที่3เด้งมาอีก เรียกได้ว่าลุ้นกันไปแบบยาวๆเลยทีเดียวผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนวายเด้งมาอีก2ตัวสวยวายเด้งมาผมวายเด้งมาประทัดมายังไงประทัดจะมาหรือไม่ประทัดไม่มาแต่ตอนนี้วายเด้งมาก่อนแล้วผมวายเด้งมารัวๆผม วายเด้งมารัวๆจังหวะนี้ไงนะวาย3ตัวมาติดกันโอ้โห เรียกได้ว่าไม้นี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มจัดตึงแล้วโอ้โห 4440.00 ไปเลยครับผม เรียกได้ว่าสุดจัดๆแล้ววันนี้พี่เสือเราก็บวกมา 26,000 ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ